ครั้งแรกนะคะ แท็กซี่ญี่ปุ่น ตื่นเต้นมาก ประตูเปิดเองได้ด้วยอะ เมืองใต้ของญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นแล้วนะคะอ่ะญี่ปุ่นอะไรล่ะ ฟุกุโอกะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นตรงที่เดินเข้าลอสันแล้วก็แบบ เอ้ย เจออะไรเมื่อสามปีที่แล้ว ฉันเคยมาเลงมาแลนะ อะไรอย่างนี้ เออ ได้เห็นเขากล่องเซเว่นคิดถึงอ่ะ เริ่มต้นของทริปนะคะ เอากระเป๋าไปฝากแล้ว แล้วก็กำลังจะไปกินอิชิรังราเมง ต้นตำรับราเมงข้อสอบ ฝนตกก็ไม่หวั่นจะไปกินอิชิรังราเมง เขาบอก Fukuoka คือเจ้าแรก อุ้ยแต่ไอติมนี้น่ากินนะ อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอะ เจอแล้วนะคะ เรามาสาขาที่ตึกซันพลาซ่านะคะ อยู่ Underground บี สอง เอฟ เริ่มมีคิวแล้วแต่เปิด สิบโมงไปจองคิวดีกว่า เลือกเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะได้คูปองอย่างนี้ เดี๋ยวเอาคูปองให้เขานะคะ พี่หง พอเรากดเลือกแล้วว่าเราจะเอาอะไร แล้วก็มาติ๊กข้อสอบตรงนี้ว่าจะเอาเส้นประมาณไหน แข็งมากแข็งน้อย เราต้องกดตรงนี้นะคะ ให้เขามารับออเดอร์อุ้ยมาแล้ว หอมมากเลยอะ ว้าว จริงๆ เดือนนี้เขาเหมือนมีเทศกาลคืออะไรอะแห่เสลี่ยงเหรอ ลืมถ่าย vlog เฉยเลย เมื่อกี้ไปนั่งคาเฟ่มาไปคาเฟ่ในห้างแหละทั่วไป เพื่อที่จะทำงานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาคอมไปไว้ก่อน แล้วก็ไปเดินเล่นกัน น่ากินมากเลยครัวซองกับไอศครีมอุ้ยน่ารักด้วยร้านก็น่ารัก อืม นม แบบเหมือนนมกล่องอะ มูฟมาแล้วนะคะ มาศาลเจ้าโทโชจิ เป็นศาลเจ้าที่มีบิ๊กบุดด้าองค์ใหญ่ๆ ที่เป็นไม้แกะสลักด้วยไม้อยู่ชั้นสอง แต่อันนี้เฟิร์นอยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะ ชั้นสองต้องเสียค่าเข้านะคะ ห้าสิบเยนไม่แพง ขึ้นไปดูบิ๊กบุดด้ากันดีกว่า เมื่อกี้ขึ้นไปไหว้แล้วนะคะบิ๊กบุดด้าที่เป็นไม้ แต่ไม่สามารถถ่ายมาให้ดูได้นะ เพราะว่าเขาแบบ no photo ก็เลยต้องไปชมความงาม ซึ่งมันสวยจริงเหมือนในหนังเลย ข้างในก็น่าตื่นเต้นเช่นกัน เพราะว่าเหมือนไหว้เสร็จตอนแรกเฟิร์นจะเดินออกมา แล้วก็กลายเป็นว่าเขาบอกว่า เอ้ยเนี่ยลองลอดใต้ฐานพระดู จะเดินเข้าไปแล้วเขาบอกว่า no light นะแบบไม่มีแสงแบบ very dark มากอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจคำว่า dark ของเขา พอแบบลอดใต้ฐานไปเท่านั้นแหละ dark จริง มืดตึ๊บเลยมืดเหมือนแบบมืดกว่าบ้านผีสิงอะเดินแล้วกลัวมาก มันก็เป็นอะไรที่มีกิมมิคแล้วก็challenge ดี อันนี้เรากำลัง move มาอีกศาลเจ้าแล้วนะคะ คือศาลเจ้าคูชิดะเป็นศาลเจ้าหลักๆของฟุกุโอกะเลยนะ สร้างมาเมื่อไหร่คุณพี่
เขาบอกปีคศเจ็ดร้อยกว่า
สภาพความหน้าเมือกของเราเดินเล่นมาทั้งวันตั้งแต่เช้าอ่ะอย่าเรียกแต่เช้าเมื่อวานก่อนออกบ้านก็คือชุดนี้ แล้วก็นั่งเครื่องตอนดึกมาแล้วก็ถึงตอนเช้าแล้วมันเช็คอินได้บ่ายสามสภาพเราก็จะเน่าหน่อยนะคะ มัน clean มากเลยอะอยากถ่ายรูปอะเป็นคนที่ตื่นเต้นกับทางเข้าศาลเจ้า น่ารักอะช่วงนี้มาก็คือจะมีเทศกาลเสลี่ยงนะ อ่าไปหาประวัติมาแล้ว เทศกาลฮาคิตะนะคะ เกิดจากเมื่อ แปดร้อย ปีก่อนก็คือเกิดโรคระบาดเขาก็เลยเหมือนทำพิธีอย่างเงี้ยเพื่อเอ่อไล่โรคระบาดหรือว่าอธิษฐานขอให้โรคระบาดหายไป ก่อนเข้าวัดนะ ล้างมือ ล้างปาก อืม โอ้นี่เสลี่ยงของจริงนะคะ ที่เขาจะเอาไว้ยกกัน ใหญ่มาก อลังมาก ในวัดก็จะมีเสาโทริอิด้วยนะคะ อุ้ย ชอบ ฟุกุโอกะดีงามมากเลย เรากำลังจะไปซีไซด์โมโมชินะคะกรี๊ดทุกคน ลมดีแดดดีเด้อ ที่นี่คือโมโมชิซีไซด์นะคะ ทะเลเดียวกับปูซานแน่ๆเลยโอ้ feeling like ฮาวายมากเลยนี่โหแดดดีอ่ะ แดดดีเกิน ตรงข้ามหาดมีอะไรอ่ะ นักเรียนเพียบเลย ตลาดนัดหรือเปล่า เราอยู่อิซากายะซีฟู้ด ฮากาตะ หน้าร้านอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยออกไปถ่ายให้ดูนะ เซตปลาดิบถูกมาก ห้าร้อยเยนเองอะ โอ้ เมนูนะคะเนี่ย ห้าร้อยเยนจริง ได้เซตขนาดเนี้ยทุกคน เดี๋ยวค่อยถ่ายของจริงให้ดู นี่ย้ายแล้วนะคะ ลองมาร้านข้างๆบ้าง
เออมาม่าก็มีนะเนี่ย
อ้าว เพิ่งเห็นอะตรงเนี้ย
พอแล้ว
วันนี้นะคะสำหรับ Fukuoka ฟุก็รู้สึกว่าอาหารดีอยู่นะ แล้วก็ไม่แพงมากเนาะพี่เจตนะ ราคาแบบคือมันไม่ได้ถูกหรอกแต่มันไม่ได้แพงอะส่วนร้านปลาดิบอะที่ถาดละห้าร้อยห้าสิบเยนอะอันนั้นคือ work มาก โอเคงั้นวันนี้ bye bye นะคะ ฝันดีพรุ่งนี้เที่ยวกันต่อ เช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปคุมาโมโตะต่อ แต่ว่าแวะเซเว่นซื้อกับข้าวก่อน วันนี้และอีกหลายๆวันก็คือเราอะเช่ารถขับกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ศาลเจ้าดาไซฟุคือ area ใหญ่มาก ขับรถออกมาจาก Fukuoka นิดเดียวเนาะ ระหว่างทางไปคุมาโมโตะ
นั่นดิ
ต้นไม้ใหญ่ๆว้า เย็นมาก กำลังหาทางขึ้นไปเสาโทริอินะคะ ไหนก็มาแล้วขอถ่ายรูปหน่อยงงแงอยากอยากกินโค้กซีโร่อ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ดูมาหลายตู้แล้ว ไม่กินกันเหรอคะ อยากกินนะคะ คุณพี่นี่มาดูเสาโทริอิ
โทเลอิ
โทริอิ
โทเลอิ
โทริอิ ถึงแล้ว อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะคะ ขึ้นไปก็จะมีอีก แต่ถ้าใครอยากขึ้นขึ้น อยากดูก็จะส่งตัวแทนขึ้นไปดูให้
อ๋อ
นี่เสาโทริอิ นี่
มันไม่ใช่เสาเล็กๆเหรอ
เสาใหญ่ เราลองขึ้นไปแล้วก็วนตรงโค้งหักศอกนิดหนึ่งอะ
อ่ะ
ไปดูหน่อยว่าความอลังการ จะอลังการขนาดไหนนะ วิวสันหรือคมสัน มันสงสัยต้องอีกหลายโค้งนะคะ
มีหลาย
เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแวะมากินร้านซูชิสายพานกัน นี่เขาก็จะทำสดนี้เลยนะ แล้วก็จะมาตามสายโอ้ใช่ตอนนี้เราอยู่คุมาโมโตะแล้วนะคะ
ระวังรถระวัง
ซึ่งคุมาโมโตะเนี่ย เป็นเมืองบ้านเกิดของอาจารย์โอดะนะคะ คนเขียนวันพีซนั่นเอง แล้วตอนนี้
ก็เลยมาดูอะไร
พี่เจดก็พาแวะ จุดเช็คอิน จุดหนึ่งที่สาวกวันพีซจะต้องกรี๊ด
หมายถึงเราจะมาดูเราจะมาพบกับราราชาโจรสลัดกันนะ
อุ้ยเจอแล้ว ใช่ นี่ไงลูฟี่ นู่น
ตัวใหญ่
รูปปั้นของวันพีซนะคะ ก็จะกระจายกันอยู่ตามเมืองแบบในเมืองอ่ะ ต้องไปหาพิกัดเอาเองว่า แต่ละตัวอยู่ตรงไหนบ้าง
อย่างเท่
ไฮ ฮัลโหล
อย่างเท่ ถ่ายรูป
นี่นะคะเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่ลูฟี่เขาสักหน่อย ค่ะ ลูฟี่มีแต้มลายมืออาจารย์โอดะนะคะ ที่พักเรามีที่จอดรถด้วยนะ ไปเช็คอินก่อน เจ้าของห้องจะส่ง คิว อาร์ code ให้แล้วก็เอามาสแกนตรงแท็บเล็ตตรงนี้ที่ชั้นสอง แล้วก็กดไปเรื่อยๆ ได้รหัสมาแล้วนะคะ แล้วก็เข้าห้องวืด มีโปรเจคเตอร์กับทีวี มีโซนกินข้าว อุ้ย เตียง สองเตียง king size นะ อุ้ย มีเครื่องซักผ้าในนี้ด้วย พี่หงมีที่ต้มมาม่าแล้ว ห้องครัว เฮ้ย พี่หงมีเตาแก๊สด้วย เดี๋ยวตอนตอนดึกเราค่อยปูผ้านอนนะ มาร้านปิ้งย่างนะคะค่ำคืนนี้ เหมือนมากับพี่เจสองคนนะ แต่ไม่ใช่
เอาลงเลยไหม
เพราะเพื่อนอยู่ตรงนู้น
เอามันลงก่อน
อ่า ซุปเรามาแล้ว ข้าวเช้าวันนี้พามากินราเมงร้านหนึ่งชื่อร้านเดี๋ยวแปะให้ แต่ว่าความสำคัญก็คือเปิดมาแล้ว หกสิบเจ็ด ปีเฟยเห็นรีวิวเยอะมากอะพันหกอะก็เลยติดตามมาแล้ว เอาเผ็ดๆนะเฟยจะเอานี้อะอย่างแรกก็คือใส่ตังก่อนอ่า แน่เห็นไหม ตังขึ้นละแล้วก็มากดอยากกินอะไรก็กดเฟยจะกดอันนี้ ก็จะมี คูปองออกมาแล้วก็ตังทอน ครบแล้วแล้วเดี๋ยวเอาใบเนี้ยไปยื่นให้เชฟ
ลองชิมดูก่อนเผื่อมันยังไม่ได้เรียน
ของเฟิร์นมาแล้วนะคะ เป็นหมูแล้วก็เซตราเมงนะ มันดูไม่แข็งแรงสำหรับผู้ใหญ่เลยอะ เอ้ย ของเล่นเพียบเลย ซันจิก็คืออยู่ตรงลานเด็กเล่น ถึงแล้วซันจิ พี่เจดไปต่อนะ ลมแรงไม่ไหว โอ้ โซโล กี่ดาบลูก โซโลก็จะอยู่แถวๆสนามเด็กเล่นเหมือนกัน ฟ้าบ พี่เจดอยู่ตรงนู้น เรามาจุดชมวิวนะคะ เพื่อมาดู นู่นสะพานรถไฟสีแดงอยู่ตรงนู้น เจอแล้วโรบิน อยู่บนสถาบันวิจัยแผ่นดินไหวนะคะ เพิ่งเคยเห็นรอยเลื่อนของแผ่นดินไหว เฮ้ย คือมันใหญ่ My Map มี คิว อาร์ Code ว่าแต่ละที่ตั้งอยู่ตรงไหนด้วยข้างหน้าเรานะคะ ภูเขาไฟอาโซเห็นอะไรบ้าง เสียดาย อุ้ย น้องไม้ยืนตากฝน คืนนี้นะคะ จองจาก Airbnb นะ ห้องดีมาก มาหกคนตกคนละประมาณ พันสามร้อย มีออนเซ็นในตัวด้วย ยูฟูอินแล้ว แล้วก็เอาของไปเก็บที่ที่พักแล้ว แล้วก็ประทับใจที่พักมาก สามห้องนอน ถ้ามาเป็นครอบครัวหรือมากับเพื่อนนะ คือโคตร work ตอนนี้กำลังจะไปยูฟูอินวิลเลจนะคะ ไม่รู้จะปิดหรือยัง คือต้องรีบไปเพราะว่าเหมือนอ่านเน็ตมาเขาบอกว่ามันปิดเร็วแบบ สี่ห้าโมงก็อาจจะปิดแล้ว เย้ ถึงแล้วนะ ฟุกุวิลเลจ แต่ว่ามาช้าไปหน่อย วันนี้ปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา แล้วเปิดกี่โมงนะ อ๋อ เปิดเก้าโมง พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะคะ มาช้าไปหน่อย มัวเที่ยวที่อื่นอยู่ เดินดูรอบๆ แล้วก็กะเอาว่าพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายที่ไหนบ้าง คิรินเลกนะคะ อ่าในวันที่ฝนตก หุยมาคาเฟ่สนุปปี้นะคะ ว้าย น้องน่ารัก คือชิมแล้วอยากจะบอกว่ามันอร่อย สำหรับคนไม่ชอบหวาน
มันคืออะไร
คือชา ชานม
ชาอะไร ซีรอน
ใช่ แต่ตอนแรกนึกว่ามันจะสวยแค่รูปไง แต่ว่ามันอร่อยด้วย คือเฟิร์นไม่กินหวานแต่
เออพอใส่น้ำตาลแล้วโอเค
แต่พี่แตงกินหวานก็เลยจะจืดหน่อย
อร่อยใส่เทหลักใส่โอเค
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือไอซ์ใช่แล้ว
เย็น แล้วทำไมหน้าบูบี้หายไปแล้ว
จิ้มลงไปแล้วไม่มีตาแล้วเห็นไหมไม่มีตาแล้วมีแต่ก้อน
ให้ให้ดูว่า
เอ้ยเสียงไม่เข้านะเสียงอยู่ที่ไมค์
ให้ดูว่า ให้ดูว่าชิมจริง โอ้ข้าวแกงกะหรี่มาแล้วนะคะ เป็นรูปหน้าเพื่อนสนุปปี้ มีร้านสนุปปี้นะ เปิดหรือยัง น่ารักมากเลย กับข้าวอร่อยด้วยนะ ไม่ได้สวยแต่รูป อันนี้คือยูฟูอินวิลเลจที่เรามาเมื่อวานแล้วก็มันมันปิด แต่วันนี้เปิดแล้วแล้วก็คือคักเวอร์
อันนี้
มีร้านขายของเล่นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่เทนจินที่ Fukuoka ทีเดียว เพราะเวลาเราน้อย เดี๋ยวต้องใช้เวลาเดินทางอีกสองชั่วโมง นี่เดี๋ยวให้ดูเอ่อยูฟูอินวิลเลจนะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ข้างในยูฟูอินนะคะ ก็จะเป็นร้านขายของฝากเพียบๆไปตรงนู้น
เออเออแท้ต้นไม้
เฮ้ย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 
แท้ต้นไม้น่ะ
เรามาซื้อโคล็อกเกะเขาบอกเขาได้เหรียญทองไหมรางวัลเหรียญทอง โชคดีมาตอนไม่มีคนพอมาเสร็จคนเข้ามาเลยทันที ข้างในโคล็อกเกะนะคะคนซื้อรสครีมกุ้งมา ก็คือจะไปกินกุ้งเออหอมอร่อยดี
หอมอร่อยไหม มันก็จะเป็นเหมือนมายองเนสอะมั้ง
อันละสองร้อยเยนป๋องโค้ก ญี่ปุ่นน่ารักมากเลยอะ อยู่ที่ย่านเทนจินเป็นถนนช้อปปิ้งซึ่งมีหลายซอย มีทั้งแบรนด์แพงกับแบรนด์ถูก แล้วก็มีของ street รวมกัน หลักๆของเฟิร์นวันนี้ที่เฟิร์นอยาก ช้อปปิ้งก็คือ figure ตัวการ์ตูน ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตึกอะไรนะ
มันดาเละ
มันดาเละ คิดว่าเรียกชื่อถูกนะ ใกล้ถึงแล้วตึก
มันดาเละ
มันดาเละแยกออกมาจากย่านเทนจินนิดหน่อย ถึงแล้ว กลับมาเทนจินย่านเดิมนะคะ หลังจากที่เราไปตึกของเล่นของเราอะ ที่เราอ่านชื่อผิดอะจริงๆชื่อ
มัน
มันดา
มัน
ลาเกะ เฟิร์นได้ถุงใหญ่ถุงมาถุงหนึ่งข้างในมีเจ็ดกล่อง
อุ้ย
เป็นหนุ่มๆ บี ที เอส พี่เจดได้
วันพีซ
วันพีซ กำลังขึ้นรถกลับแล้ว เออกำลังจะไปย่านฮากาตะ กลับที่พัก นี่ฝากเพื่อนเช็คอินไว้ แต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เข้าเช็คอินเลยเพราะมัวเดินซื้อของเล่น จากเทนจินก็คือขึ้นรถบัสสายสามไปแถวฮากาตะ ก่อนกลับนะคะ มาแวะซื้อของฝาก ข้างร้านของฝากมีชานมไข่มุกนะคะ ชาที่ญี่ปุ่นหอมหอม วันนี้เปลี่ยนร้านนะคะ นี่วันนี้ซัดอูนิหนึ่งถาก่อนกลับ ที่ Fukuoka วันนี้ตื่นเช้ามาก แล้วก็มาสนามบินกันแล้ว ตอนนี้ก็คือรออยู่ที่ gate เราเดินทางจากโรงแรมนะคะ มาสนามบินโดยใช้แท็กซี่ ก็คือโบกแถวๆหน้าโรงแรมนั่นแหละมี จะให้โรงแรมมา book ให้ได้นะ แต่ว่าเฉพาะวันอาทิตย์เฉยๆที่มันไม่สามารถ book ได้ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ เช้าๆ gate ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรขาย สำหรับทริป Fukuoka ของเราก็คือตามจุดเช็คอินอะไม่ค่อยได้ไปเยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกเลยต้องหาที่หลบฝนบ่อยๆ โดยการหาของกินมา ห้า วันหมดค่ากินไปประมาณคนละ หมื่นห้าพัน ยังไม่ค่อยอยากกลับ รู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงญี่ปุ่นจังเลย คน Fukuoka น่ารักมาก สาวๆ Fukuoka สวยมากแบบว่าหน้าตาดี ทริปนี้นะคะ เราก็จะลากันแค่นี้ก่อนขึ้นสนามบิน เจอกันใหม่นะญี่ปุ่นคิดถึงมากเลย รักญี่ปุ่น บ๊ายบาย